สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เลิกเล่น Rov นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้จะเลิกเล่น Rov นะ ผมจะเลิกเล่น ID Rov อันนี้นะครับผม ซึ่งเป็น ID เรียวมะของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ดูคลิปผมมาก็จะรู้ว่า ID เรียวมะของผมนี้ ติดเรียวมะระดับประเทศนะครับผม ซึ่ง ผมก็จะมาเลิกเล่น ID นี้นะครับผม แล้วก็จะมาทำคลิปส่งท้าย ID นี้กัน โดยการที่เราจะเข้าไปเล่นเกม 1 เกมส่งท้ายนะครับผม เล่น 1 แมตช์อะ ส่งท้าย ID นี้นะครับผม ก็น่าเศร้าอะครับ ผมอุตส่าห์แบบ ฟันฝ่าอุปสรรคมากมายจนกว่าจะ ขึ้นเดือมาระดับประเทศได้ครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะครับผม ลาก่อนนะ ID เรียวมะสวยไหมจ๊ะ เรียวมะระดับประเทศของพี่ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาอำลาไอดีเรียวมะของผมนะครับ ด้วยการเล่นโอเมน skin ใหม่นะครับผม Pitch Black นะครับ ก็ อำลาไอดีนี้ด้วยการเล่นโอเมนนะครับผม ซึ่งไอดีนี้ก็เล่นเรียวมะเป็นหลัก แต่ดันมาเล่นโอเมน
What the fuck?
ในการส่งท้ายไอดีนี้นะครับ ก็ถือว่าร่วมมารีวิว skin ใหม่เลยแล้วกัน skin โอเมน Pitch Black นะครับ ก็ได้จากการ เล่นโหมดแชมเปี้ยนชิพนะครับผม ก็กว่าผมจะได้มานี่ก็ยากลำบากเหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาเล่นโอเมนป่าด้วย ก็ทีมไม่มีใครป่า ผมก็เลยต้องเอาโอเมนมาป่า ก็ต้นคลิปแล้วก็ดราม่าไปนิดนึงนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้จะ ขาย ID หรือว่าจะไม่เล่นเลยนะครับผม คือผมจะไม่เข้ามาเล่น ID นี้เป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับผม ซึ่งผมมีอยู่ 2 เหตุผลนะครับ เหตุผลที่ 1 ก็คือผมขี้เกียจเล่น ID นี้นะครับผม เพราะว่า ID นี้ผมบรรลุเป้าหมายของผมละโดยการเล่นเรือมะขึ้นระดับประเทศ แล้วก็ขึ้นแรงคอนนะครับผม ผมก็เลยจะไปเล่น ID รองอีก ID หนึ่งแล้วก็เล่น ID หลักนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ID หลักผมก็ดาวน้อยกว่า ID รองอ่ะ ก็สาเหตุที่ 2 นะครับ ถ้าเราไม่ได้รับทำการ ล็อกอินนานเป็นเวลานานหลายเดือน หรือว่า 1 เดือนนั่นแหละ ผมก็ คือระบบเกมมันจะแจก skin เช่าให้เรานะครับ ก็คือผมต้องการตรงนี้มากกว่านะครับผม skin เช่านะ คือ skin อุลตร้าแมนของผมผมก็เช่ามาไง เพราะว่าที่ผมได้เช่ามาก็เพราะว่าผมไม่ได้ล็อกอินนานนั่นแหละ ซึ่งผมก็เลย เลิกเล่น ID นี้ไปนะครับผม เป็นเวลา 1 เดือนนะ แค่ 1 เดือนนะครับผม ก็ไม่ได้จะเลิกเล่นไปตลอดนะ แค่ 1 เดือนเฉยๆ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะครับผมถ้าครบ 1 เดือนนะ skin Pitch Black นะครับ ก็ skin นี้ได้จากการที่เรา เข้าเล่นโหมด แชมเปี้ยนชิพนะครับผมซึ่งเราต้องเล่นให้ชนะ นะครับถึงจะได้ชิ้นส่วนมา ซึ่งก็ต้องสะสมให้ครบ40ชิ้นส่วนนะครับผมถึงจะได้ skin นี้มา ก็ถ้าชนะ1ตาก็จะได้20ชิ้นส่วนนะครับ ชนะ2ตาก็จะได้30ชิ้นส่วนแล้วก็ชนะ3ตาก็จะได้40ชิ้นส่วนนะครับผมคือถ้าเราชนะ3ตาปุ๊บเราก็จะได้ skin ฟิชแบ็กเลยนะครับผม แต่ไอดีนี้ผมเล่น2วันไงวันที่1ผมเล่นแล้วผมแพ้ แล้วก็วันที่2มาวัน ที่2ผมก็เล่นแล้วก็ชนะ2ตานะครับผมตาที่3แพ้ ก็เล่นง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าเราเล่นแล้วเราแพ้เราก็จะไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับผมคือเราต้องรอวันที่มันกำหนดให้เราเล่นนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็จะมีวันกำหนดให้เราเล่นก็คือวันที่1พฤษภาวันที่2พฤษภา วันที่15พฤษภาแล้วก็29พฤษภาคมนะครับผมซึ่งวันนี้ก็วันที่3นะครับ
ก็สำหรับใครที่จะเล่นนะครับผมก็ต้องไปรอเล่นวันที่15นะครับ อีกนานเลยแหละกว่าจะถึงวันที่15นะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่เล่นแล้วแพ้นะครับผมก็จะได้มา10ชิ้นส่วนนะครับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะครับผมสำหรับคนที่แพ้นะครับ ถ้าเราแพ้ก็จะได้มา10ชิ้นส่วนนะครับผมก็เดือนพฤษภานี้น่าจะเป็นซีซั่นแรกของโหมดนี้นะครับ
พูดไม่ผิดนะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยละกัน เราจะไม่พูดละ เราพูดน่าจะเข้าใจละถ้าผมพูดไม่เข้าใจก็ไม่รู้ด้วยละ
ผมก็คิดว่าผมเข้าใจแล้วนะมันก็ไม่น่าจะเข้าใจยากอะ
จับแล้วเพื่อน แล้วก็มาเล่นกับโอเมนป่าสุหันษา เฮ้ยจะเดินไปไหนดิ โดไป ก็ในเมื่อทีไม่มีใครป่าผมก็ต้องเล่นป่าให้อ่ะครับ โอเมนป่ามันก็เก่งนะ ก็ขอเล่นให้มันชนะละกันตานี้ ไหนๆก็จะไม่เข้ามาละ1เดือนก็ขออำลาด้วยการชนะละกันนะครับผมจากลายดีนี้ด้วยการชนะ ถ้ามันห้าวมันโดนผมแน่6วิ6วิมันต้องหิวป้อมเชื่อผม โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ้าวจับโดนไบโอด้วย เฮ้ยมึงไถสวนกับ <laughs> ไถสวนกับการดึงของผมเลย สุดกระชากลากถูนี่คือตัวของพี่ ไถมาไถมา สวยเอ้ยวันเดอร์แมนมันเอาฟ้าวะน่ะนั่นไง เอ็งห้าวขนาดนั้นเลยเหรอ เอ็งบังอาจมาเอาบัฟฟ้าข้างั้นเหรอ ฮะ เอ็งไม่รู้จักซะแล้วลิดโอเมนอะแล้วมึงจะไถไปไหนนะ โอ้โหซุปมึงเอาคิวไปหมดเลย มันได้ไป5ตัวแล้วนะซุปน่ะ อ้าวตัวเส้นตายปะน่ะเอาตายปะน่ะเอาเฮ้ยนิดเดียว จะลาปะน่ะไอ้ยนึกว่าจะลาดหินกิ้งมา อ้าวไถวืด อยู่นี้หรือเปล่าแน่จับเลยครับผม จะช่วยเพื่อนจะช่วยเพื่อนจะช่วยเพื่อนเหรอจะช่วยเพื่อน จะช่วยเพื่อนก็ตายไปกับเพื่อนนะ รักเพื่อนมากก็ตายไปกับเพื่อนเลย เกมนำเราต้องเอาป่ามันให้หมดตอนนี้ เกมนำมาก จัดป่ามันให้หมดเลย คลิปลงคลิปเล็กเอาไว้หมด เพื่อเงินของเรา ผมจะเอาไปล็อกชิวนะครับผมเอามายืนถึกๆไปเลย ต้องโยกมาตีบ้าน โอเมนมันตัวตีบ้านอยู่แล้วอ่ะโอเมนกับป้อมมันเป็นของคู่ใจ เป็นของคู่กันคู่ใจอะไรล่ะ โอเมนกับป้อมเป็นของคู่กัน อ้าวไวโอฟิกไปแล้ว เอาเฮ้ยวันเดอร์แมนอยู่ด้านล่างอ่ะแล้วมันก็มี buff ฟ้าอยู่ในตัวด้วย งั้นข้าขอละกันเพราะต้นเกมเจ้ามา buff ฟ้าข้านะทุบไถมา ดึงจับไม่โดนอีจะไม่โดนอีก ทุบไถมาไถมาแบบนี้สิไถทำจังหวะได้ดีมาก สวยมากเลยครับซุปเปอร์แมน นี่มึง rank Gold จริงปะเนี่ย หรือว่ามึงเป็น smurf อ้าว อ้าว จบแล้วเหรอ What แค่นี้นะ มึงยอมแพ้กันง่ายจังวะโอ้โหคลิปมันถึง10 นาทีไหมเนี่ยตอนเนี้ย ผมว่าไม่ถึงแน่นอนคลิปวันนี้ผมว่าไม่ถึง10 นาทีแน่นอน ไม่ถึง10 นาทีครับผมคลิปนี้ จะรีบยอมแพ้ไปไหนวะ อะไรเนี่ย บีดมาอีกละ แต่ผมรับไม่ได้ต้องแถมให้อีกตาแล้วปะ เรามาแถมกันอีกตานะครับผมโดยการเล่นโหมด 1-1 ดีกว่า จบไวเกินไปหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรีบไปไหน ใจเสาะเหลือเกินรีบยอมแพ้ ไม่ได้เรื่องเลย